กับลำดับต่อไปเป็นพิธีถวายปัจจัยบังสุกุล จากแขกท่านผู้มีเกียรติที่เกียรติเดินทางมาร่วมสวดอภิธรรมคืนนี้ครับ จุดแรกได้รับเกียรติจากคุณแม่ถวิล อิมาวหา ขอเชิญครับ ชุดที่สองได้รับเกียรติจากคุณพ่อทาน อิมาวหา คุณแม่กันอิมาวหาเรียนเชิญครับ ชุดต่อไปได้รับเกียรติจาก ท่านผู้บริการกิติภาประดับของครอบครัว ร้อยตรีประหยัดบุญทวี ขอเรียนเชิญครับ ชุดต่อไป ได้รับเกียรติจากคุณครูสุมนอิมาวหา คุณครูศิรภาอิมาวหา คุณนิติกรอิมาวหา นางสาวเบญจรัตน์อิมาวหา เรียนเชิญครับ ชุดต่อไปได้รับเกียรติจากคุณสุภกฤษ มาสิริยกุลคณะกรรมการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ ขอเรียนเชิญครับ ชุดต่อไปได้รับเกียรติจากคุณศิรสาโรคาคุณโฉมแก่นกรม คุณพิทยาอโรคา คุณเฉลิมชัยอโรคาเรียนเชิญครับ ชุดต่อไปได้รับเกียรติจากคุณครูสุธรรมตรีวิเศษ คุณอภัยตรีวิเศษ คุณน้อมจิตตรีวิเศษ เด็กหญิงเชียร์มากาตรีวิเศษเรียนเชิญครับ ชุดต่อไป ได้รับเกียรติจากคุณมัทุรแก่นพรหม คุณแม่บุญช่วยสิรินทบูรณ์ นางสาวจิรวรรณสิรินทบูรณ์ เด็กหญิงประภาวรินทร์ สิรินทบูรณ์เรียนเชิญครับ ชุดต่อไป ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการอัมพรสอนบุญชู อดีตผู้อำนวยการโรงเรียน ยวุฒิ ประยงราชวิทยาคาร คุณยุทธนาหงทองเรียนเชิญครับ ชุดต่อไปได้รับเกียรติจากคุณพ่อชื่นสันโดษ คุณแม่อาจสันโดษ คุณแม่สุทัศน์การรังเรียนเชิญครับ ชุดต่อไปได้รับเกียรติจากคุณประเดิมนินสิริ อดีตข้าราชการบำนาญหัวหน้าฝ่ายตรวจสภาพรถขนส่งจังหวัดสุรินทร์ คุณสุวพลนินสิริ อดีตข้าราชการบำนาญหัวหน้าฝ่ายทะเบียนรถขนส่งจังหวัดบุรีรัมย์เรียนเชิญครับ ชุดต่อไปได้รับเกียรติจากคุณพ่อสิทธิพรอโรคา คุณพ่อประสิทธิ์ตรีวิเศษเรียนเชิญครับ
เราลูกหาอยู่
อืม
อาจจะมูตีมัน
ครับครบแล้วสิบสองชุดครับขอให้เชิญท่านนายกอนุญาตต่อครับ นี่พระพุทธเจ้า